สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะเนาะวันนี้ป้าโมนาก็ได้ฟัง ข่าวเล็กๆน้อยๆแต่อาจจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนเนาะให้ฟังข่าวนี้ไว้นะคะเนาะแล้วก็นะคะ ระมัดระวังตัวเองนะคะเนาะจาก จากเขาเรียกว่าอะไรจากจาก กลกลของเขานะคะเนาะบางทีป้าโมนาขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆที่อยู่ในในกลุ่มนี้หรือว่าใน ในผู้ติดตามของป้าโมนานะคะคนไหนที่ทักแชทเรามาแล้วโปรไฟล์ดีๆนะคะโปรไฟล์ดีๆโปรไฟล์หล่อๆนะคะสายฝอเนาะสายฝอจะสายฝอหรือไม่สายฝอมันก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเดี๋ยวไปฟังกันต่อเลยจ้า มีผู้หญิงนะคะเขาถูกหลอกไปสูญเงินเยอะมากเลยนะคะสูญเงินไปกว่าห้าล้านถูกหลอกไปตั้งแต่ปีห้าเก้านะคะตำรวจเก่งมากตำรวจเมืองไทยเก่งมากนะคะศูนย์ศูนย์เงินไปตั้งแต่ปีห้าเก้าเพิ่งจับได้ปีหกเจ็ดไปฟังกันต่อเลยจ้าตำรวจชุดจับกุมนะคะเข้าไปจับกุมคุณคนที่ชื่อสุวรรณานะคะสุวรรณานี่คือใครนะคะสุวรรณานี่เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆไปฟังข่าววันนี้นะคะข่าวช่องวันนะคะขออนุญาตเอ่ยนามนะคะข่าวช่องวันทันเหตุการณ์ข่าวช่องวันนะคะป้าโมนาฟังข่าวช่องนี้นะคะ
ก็เลยต้องออกมามอบตัว
ผู้หญิงคนนี้อยู่ภาคใต้นะคะเขาชื่อตะวันนาเนาะพอตำรวจเข้าไปถึงนะคะ เจ้าของบ้านคนเป็นแม่เขาไม่ยอมเปิดประตูให้ประตูบ้านเขาเป็นประตูลูกกรงนะคะลูกกรงเหล็กเนาะ อพอหลังจาก ตำรวจ เขาไม่ยอมแม่เขาไม่ยอมเปิดประตูให้จนตำรวจจะต้องอ่านหมายศาลนะคะถ้าแม่ขัดขืนแม่ก็จะโดนด้วยนะคะถ้าคนที่ชื่อตะวันนาอยู่ในบ้านนะคะหลังจากนั้นแม่เขาก็เลยเปิดประตูบ้านให้ตำรวจ เข้า มาหาลูก ลูกเดินออกมาหาตำรวจ
โซเชียลมีเดียต่างๆนี่
โซเชียลมีเดียก็มีทั้งทั้งรูปแบบที่ว่าเป็นมิตรกับเราและเป็นศัตรูกับเรานะคะนามสมมตินะคะนางสาวเอเนาะเขาได้ไปรู้จัก ผู้ชายนะคะผู้ชายชาวต่างชาตินะคะทางโลกออนไลน์นะคะเนาะหลังจากที่ได้เจอกันทางโลกออนไลน์เขาก็ใช้ นางสาวเอนะคะเขาเขาก็ได้คุยกับ เขาเรียกได้คุยกับ Facebook Facebook หนึ่งนะคะเขาเขาใช้ชื่อเขาใช้ชื่อเป็นชาวต่างชาตินะคะพบกันคบกันประมาณหนึ่งเดือนนะคะก็เขาเรียกว่าการสร้างปฏิสัมพันธ์หรือว่าการพูดคุยอะไรกันเหมือนกันเขาเรียกว่าหยอดน้ำผึ้งนะคะหยอดน้ำผึ้งให้ผู้หญิง ผู้หญิงที่ชื่อนางสาวเอเนี่ยชอบนะคะรักนะคะ ผู้หญิงนางสาวเอนี่ก็เขาก็คงจะชอบของเขาแล้วนะสายฝอนะคะ แต่ก็ให้ระวังเนาะให้ระวังเนาะหลังจากที่คุยกันมาเป็นหนึ่งเดือนนะคะ คนที่ชื่อโทนี่เขาบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจชาวอ่าชาวอังกฤษนะคะ เป็นคนแบบคือมีภูมิฐานเขามีรูปโปรไฟล์เขาส่งให้ดูนะคะ หลายๆคนหลายๆแอปหลายๆ กรณีก็จะเป็นคล้ายๆกัน แต่ให้เราตระหนักหน่อยเธอนะคะ ให้เราตระหนักหน่อยเธอขอเตือนหน่อยเธอนะคะ ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อโทนี่นะคะเขาก็อยากจะขอแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็ส่ง ส่งรูปภาพเงินเยอะแยะเลยเงินเยอะๆนะคะ ส่งรูปภาพเงินเยอะๆส่งรูปบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ส่งรูปเพชรมูลค่า ยี่สิบ ล้านนะคะ เพชรมูลค่า ยี่สิบ ล้านมาให้ผู้หญิงคนนี้ดูนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็หลงเชื่อเนาะว่าผู้ชายจะแต่งงานด้วยเราคุยกันตั้งนานแล้วไง คุยกันทางโลกออนไลน์ตั้งเป็นเดือนแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ชายเขาก็รักผู้หญิง ผู้หญิงเขาก็เปิดใจชอบผู้ชายนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเขาส่งแหวนเพชรมาให้ผู้หญิงราคา ยี่สิบ ล้านนะคะ แต่เพชรนี้นะคะ เพชรนี้จะถึงมือผู้หญิงได้นะคะ อ่าแต่คราวนี้ผู้ชายเขาก็อ้างว่าเพชรเนี้ยส่งของมาแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ติดปัญหาที่กรม ที่ติดปัญหาที่ด่านศุลกากรนะคะ ผู้หญิง ต้องไปจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนนะ คุณถึงจะได้เพชรนะคะ เพชรราคาตั้ง ยี่สิบ ล้านนะทุกคนนะคะ ผู้หญิงคนชื่อเอเนี่ยเขาก็หลงเชื่อนะคะเขาก็โอนเงิน โอนเงินเอาโอนเงินไปยังบัญชีของโทนี่นะคะ ส่งให้นะคะเนาะโอ้ยโอนเงินไปตั้งห้าล้านนะทุกคนเนาะเป็นอะไรที่แบบโอ้โห เพชรยี่สิบล้านกับเงินห้าล้านเองทำไมเราจะไม่แลกล่ะใช่ไหมใช่ไหมคะ หลังจากที่โอนเงินไปแล้วยี่สิบล้านเอ้ยหลังจากที่โอนเงินไปแล้วห้าล้านนะคะทุกคนโอ้โหโทนี่ยิ้มเลยนะคะโอนเงินไปแล้วห้าล้านหลังจากโอนเงินห้าล้านเสร็จปั๊บ บล็อกเลยจ้ะ โทนี่บล็อกโทนี่บล็อกพี่เอ โอ้โหพี่เอทำไงต่อล่ะคะทุกคนไปฟังกันเลยหลังจากนั้นโอนเงินไปเรียบแล้วโดนบล็อกไปเรียบร้อยแล้วผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความพี่เอไปแจ้งความนะคะพอพี่เอไปแจ้งความเขาก็ไปสืบหาว่าบัญชีที่เขาโอนไปเป็นบัญชีไทยนะคะบัญชีในประเทศไทยนะคะโอนเงินไปให้ห้าล้านหลังจากบัญชีในประเทศไทยโอนเงินไปให้ห้าล้านแล้ว คนที่คนที่ห้าล้านเนี้ยเขาก็โอนเงินออกต่างประเทศนะคะเนาะตำรวจเขาไปตามสืบบัญชีไทยนี้ที่อยู่ที่ภาคใต้นะคะ พอไปตามเจออย่างที่ต้นคลิปที่ป้าโมนาบอกไปเคาะหน้าบ้านแล้วแม่ไม่เปิดประตูให้นะคะผลสุดท้ายแม่ต้องเปิดประตูให้พอเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เขาก็จึงอ่านรายละเอียดว่าบัญชีของคุณรับเงินจากผู้หญิงคนที่ชื่อ เอ มาห้าล้าน แล้วเงินก็ถูกส่งไปนอก แล้วคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยที่โดนอ่าโดนออกหมายจับเจ้าของบัญชี ระวังนะคะทุกคนถ้ามีบัญชีเยอะๆแล้วคุณไปเปิดให้พวกมิจฉาชีพนะคะ คุณจะโดนคดีไปด้วยอีกคนเนาะผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงเปิดบัญชีให้ ให้คนหลอกคุณเอนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาคิดว่า ถ้ามีตัวเลขปรับในบัญชีของเขา มันจะทำให้พวกให้เขา ดูน่าเชื่อถือในการกู้เงินในการ ไปสมัครงานหรืออะไรก็แล้วแต่คือมีเงินหมุนเวียนน่ะผู้หญิงคนนี้ที่เขาคิดนะคะ คนที่เป็นบัญชีม้านะ คนที่มาหลอกเขาให้เปิดบัญชีนะคะคนที่มาหลอกคุณนางสาวชื่อตะวันนาเนี่ยให้มาเปิดบัญชีนางตะวันนานี่อยู่ภาคใต้นะคะเนาะก็ เขาเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนของของตะวันนานะคะเขามาบอกว่าเพื่อเปิดบัญชีเพื่อให้ตัวเลขมันหมุนนะคะแล้วชื่อบัญชีนี้ตะวันนานี้มีหมายจับหลายคดีมากนะคะหมายจับแต่ละคดีตอนนี้มีห้าหมายจับนะคะเนาะประวัติเปิดประวัติหญิงวัยห้าสิบเจ้าของบัญชีม้าอายุเอ้ยนะคะ บัญชีที่ประวัติที่หนึ่งนะคะประวัติที่หนึ่งก็คือหมายจับของ หมายจับที่หนึ่ง แปลแปลแปลความเสียหายสี่สิบหกล้านหมายจับที่สองที่สภ.อุดรธานีหมายจับที่สามที่เมืองสุราษฎร์ธานีหมายจับที่สี่ที่ภูเก็ตนะคะโอ้ยาวเลยนะคะ ห้าหมายเนี่ยทุกคน เป็นไปได้นะคะอย่าไปเปิดบัญชีม้าให้ใครนะคะเปิดพฤติกรรมผู้ต้องหาฉ้อโกงนะคะหลอกขายสินค้าทางออนไลน์โดยไม่มีสินค้าอยู่จริงอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ที่น่าอันตรายมากนะคะทำธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบต่างๆผ่านระบบออนไลน์หลอกลวงให้ผู้ให้ลูกค้าโอนเงิน นะคะคนที่ทำอ่า คนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าเขาไม่รู้หรอกว่าคนที่เขามาให้ทำบัญชีน่ะจะเอาไปทำอะไรบ้างส่วนมากที่คุณเปิดให้คนอื่นน่ะก็น่าจะตระหนักแล้วก็ เขาเรียกคิดเนาะคิดว่ามันไม่ใช่บัญชีของเราเป็นมันเอาไปให้เปิดให้คนอื่นคนอื่นต้องทำเสียแน่ๆนะคะเงินไม่ได้อยู่ที่เราเราได้เงินเล็กๆน้อยๆแต่อนาคตถ้าเกิดการโกงเยอะๆอย่างนี้กรณีนี้โกงห้าสิบล้านนะคะห้าสิบล้านโดนหมายจับไปห้า ห้าคดีนะคะเนาะนั่นแหละก็ให้ระวังนะคะอย่าไปเปิดบัญชีให้ใครนะคะใครก็แล้วแต่ที่จะมาบอกว่าเปิดบัญชีแล้วปรับสมุดโน่นนี่นั่นให้ระวังนะคะอันตราย คลิปนี้ป้าโมนาก็ขอฝากให้ทุกคนคิดและก็อย่าทำนะคะถ้าทำโดนจับได้ติดคุกหัวโตนะคะโปรดระมัดระวังจ้า